Power Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน และสินค้าไอทีพบกับนักรีวิวสินค้าของ Power Buy สวัสดีครับ ผมสุรเดชเลิศขามป้อม นักรีวิวสินค้า Power Buy สาขานครสวรรค์ครับ ครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นหม้อหุงข้าวดิจิตอลของ HAIER นะครับ รุ่น HRC E11804B นะครับ เป็น Multi Cooker นะครับทำงานได้หลายฟังก์ชันเลยทีเดียวนะครับ ครับเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกล่องกันนะครับ มีทัพพีตักข้าว ทัพพีตักแกง ถ้วยตวง สายไฟนะครับคู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ ใบรับประกันนะครับ แล้วก็ซึ้งนึ่ง ตัวหม้อหุงข้าวด้านใน และก็ขาดไม่ได้คือตัวหม้อนั่นเองนะครับ ครับคุณสมบัติการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดแรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ 860 วัตต์นะครับ 10 ฟังก์ชันการทำงานนะครับ ตั้งเวลาล่วงหน้า 24 ชั่วโมงนะครับ ครับมาดูการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้กันนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นเมนูภาษาไทยเข้าใจง่ายนะครับ สามารถทำอาหารได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวด่วน ข้าวเด็กอ่อน ข้าวต้ม นึ่ง หุงข้าว โจ๊ก ตุ๋น ข้าวกล้อง ซุป และอุ่นอาหารนะครับ ซึ่งก็กดปุ่มฟังก์ชัน เลือกเมนูที่ต้องการ กดเริ่มแค่นี้เองนะครับ แล้วเครื่องรุ่นนี้นะครับก็ยังสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าได้ถึง 24 ชั่วโมง เหมาะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ออกนอกบ้านไปแช่ข้าวเอาไว้ แล้วตั้งเวลาให้เขาทำงานก็สามารถทำได้นะครับ ดูด้านในนะครับสำหรับหม้อที่ใช้หุงตรงนี้นะครับเขาจะเคลือบสารทั้งด้านนอกด้านในนะครับ แล้วก็หนาเป็นพิเศษ 1.5 มิลลิเมตรด้วยนะครับ แล้วก็อีกด้านบนก็คือฝาของเขานี่เองนะครับ สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่าย ๆนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวบูดนั่นเองนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าหม้อหุงข้าวรุ่นนี้ใช้งานได้ง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ ครับเรามาดูข้อดีของเขานะครับ ตรงนี้ก็คือข้อดีของเขาคือหนึ่งก็คือเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ แล้วก็ฝาด้านในก็ถอดทำความสะอาดได้ และพิเศษสำหรับตัวหม้อรุ่นนี้นะครับ สายไฟสามารถถอดเปลี่ยนสายได้เมื่อสายชำรุดนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวรุ่นนี้นะครับเราได้มากกว่าที่เราคิด เพราะว่ามีฟังก์ชันเมนูทำงานได้หลายแบบนะครับ หม้อใบเดียวก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย ครับสำหรับหม้อหุงข้าวรุ่นนี้นะครับ ชอบตรงที่เขาสามารถทำเมนูได้หลากหลายนะครับ ซึ่งตอนเช้าก็ทำโจ๊กได้นะครับ แล้วที่มากกว่านั้นก็คือชอบตรงที่สายไฟเขาเนี่ยครับ สามารถถอดออกมานะครับ เวลาชำรุดหาซื้อได้ง่ายด้วย เป็นสายคอมพิวเตอร์ธรรมดานี่เองครับ สินค้าชิ้นนี้หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขา ช่องทางออนไลน์ หาซื้อแล้วที่ Facebook Line สาขา หรือ www.powerbuy.co.th หรือโทรกลิ้งเดียวที่ 1324 ครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Power Buy ดีลดีโปรแรง แล้วพบกันใหม่ Power Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ